มาถึงตรงนี้นะคะ บอสโจ ไปไปมามา เป็นฮอดพ่อค้าพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน JO2 นะคะพี่น้อง บอสโจ หนุ่มโจ หรือพ่อโจนะคะพี่น้อง ตอนนี้เป็นฮอดพ่อค้าพี่น้อง คำว่าคายอ้อ นี่ล่ะ เพิ่นว่ามีความขลังนะคะพี่น้อง ขลังจริงนะคะพี่น้อง ตอนนี้บอกว่าหลังเวทีหรือพบพ้อบอสโจอยู่ตรงใดยังไง สามารถที่จะจับจองบัตรนะคะพี่น้อง บัตรคายอ้อ บัตรภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ จองได้ ซื้อได้ ณ ตอนนั้นเลยนะคะ ซื้อก่อน ซื้อก่อนมีซองพร้อมพี่น้อง เพราะหยังบัตรนี่ถ้ามีซองพร้อมก็เหมือนการ์ดเชิญแหมพี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้ ยังบ่พอเด้พี่น้อง ถ้ามีการจับจองซื้อบัตร จะได้ลายเซ็นโจยมนินทร์ด้วยพี่น้อง โอ้ย บ่ทันได้เห็นบอสโจเซ็นชื่อให้ผู้ใดจักเทื่อนะคะ บาดนี้บอกว่าเซ็นทุกบัตรพี่น้อง เอา บาดนี้ลองเบิ่งสักตัวล่ะ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวไป ถ้าพบพ้อบอสโจก็ซื้อเลย ขอลายเซ็นเลย บาดนี้ FC บางคนบอกว่าจะเอาไว้เป็นที่ระลึกบัตรหนึ่ง เพราะว่ามีลายเซ็นบอสโจนำประมาณนั้น สุดยอดพี่น้อง มันมาถึงตรงนี้แล้วละ ตอนนี้นั่น ขายบัตรแล้วบ่พอพี่น้อง ขายเสื้อนำ <laughs> เสื้อคายอ้อ บอสโจขายเองพี่น้อง ไปเลย ผู้ใดเห็นบอสโจอยู่ไสจังใดแบบใด จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง มีของแถมพร้อมพี่น้อง สติกเกอร์คายอ้อ อยากจะเอาไปติดไสจังใด ฟรีเด้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หา คันไปเฮ็ดเองนี่บัตรใบหนึ่งนี่มันบ่น้อยเงินเด้พี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่พ้อนะคะ ตอนนี้ออนทัวร์ กทม. 3 มื้อโค้งสุดท้ายของการปิดฤดูกาลแล้วนะคะ ท่านใดที่จะไปพบพ้อกะไปหาบอสโจได้ หรือว่าซั่นก็ไปที่มื้อปิดวงเลยพี่น้อง มื้อปิดวงก็คือวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ ถือว่าเป็นมื้อ ให้บอกว่าเป็นมื้อที่ใกล้กับวันคล้ายวันเกิดของบอสโจของทุกปีนะคะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นเลือกเอาวันที่ 28 เพราะว่าหยังมันตรงวันเสาร์นะคะ ถ้าตรงวันเสาร์ก็คือเอาเลยนะคะ อยู่วันบ่เวลานอกใกล้เคียงกันประมาณนี้ ไปแล้วก็สิได้หนึ่งซื้อบัตร สองซื้อเสื้อ สามได้สติกเกอร์ไปติดรถติดบ้าน โอ้ สุดยอดนะพี่น้อง นี่ล่ะคือคำว่าคายอ้อนะคะพี่น้อง บอสโจเฮ็ดได้ทุกอย่าง ไปๆ มาๆ เป็นฮอดพ่อค้านะคะพี่น้อง เอาตามนั้นละบอสนะคะ แล้วพร้อมกันนี้เพิ่นเองก็ได้ปักหมุด เพิ่นปักหมุดเรื่องราวที่เพิ่นเคยได้ไปพูดคุยกับครูสลานะคะ ถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาติผู้หนึ่งแห่งความเป็นครูนะคะ ครูในเรื่องราวของการทำเพลงนะคะ ทุกอย่างนะคะ ครูสลาถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศนะคะ ให้บอกว่า ลาวบอกว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้ว เราเคยได้พูดคุย ขอพรนะคะ ขอคำปรึกษาแล้วก็ได้สโลแกนนะคะพี่น้อง สโลแกนที่ได้มาจากครูสลานะคะ นั่นก็คือคำว่า บ่เห็น บ่แม่นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย พี่น้อง คำนี้มาจากครูสลาเลยนะคะ นี่คือถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันบ่แม่นเรื่องราวของความบังเอิญเนาะพี่น้องเนาะ และพร้อมกันนี้ก็คือเมื่อปีที่แล้ว นั่นหมายความว่ายังบ่ทันได้เริ่มลงมือในการทำหนังด้วยซ้ำนะคะ ครูสลาก็อวยพร ครูสลาเพิ่นก็เห็นด้วยนะคะ สุดยอด ณ ตอนนี้ก็ยาวมายาวมานะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็ได้ลงไปทุกคลิป ย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้อง เรื่องราวของคายอ้อ บอสโจเล่าจริงเล่าจังนะคะ ล่าสุดนะคะพี่น้อง ได้มีการปล่อยบทเพลงที่จะประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ได้ปล่อยออกมากะถือว่าบ่ได้ขี้เหร่นะคะพี่น้อง บอกว่าสุดยอดเลยเด้ ติด 7 มาแรง ในเวลาอันบ่กี่ชั่วโมงนะคะพี่น้องนะคะ นั่นก็คือบ่ได้หมายความว่าถึกอย่างน้อยๆก็ติด 1 ใน 10 นะคะพี่น้อง ของ 24 ชั่วโมงนะคะ ถือว่าติดอันดับนะต้นๆนะคะ ของเพลงคายอ้อ ของเพลงในค่ายของ ปล่อยลงในค่ายของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะพี่น้อง โดยการขับร้องของศิลปินครบถ้วนนะคะพี่น้อง มากหน้าหลายตา นำโดยบอสโจกับอีหล่าน้อย ได้ให้ย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็ยังคงไหลลั่นอยู่นะคะ มีการเติมยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้อง สำหรับเพลงนี้ก็สิส่งเข้าไปประกวดเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะคะพี่น้อง ซอยกันเชียร์ลุ้นๆดันๆนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้นะคะ ชมได้ โอ้ บอกว่าสุดยอดนะคะ นี่คือคำว่าคายอ้อ นี่คือคำว่าบอสโจนะคะพี่น้อง เจอที่ไหน ได้หมดแม้กระทั่งหลังเวทีนะคะ พี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ชื่นชมหุ่มหอมพี่น้อง เข้าไปซื้อลังไหลกันเบิ่มเบิ่มเบิ่มนะคะ พี่น้องหลายผู้หลายคนอาจจะจับจองไปเพื่อญาติพี่น้องนำนะคะ พี่น้องแล้วก็สิได้สติกเกอร์ฟรีไปติดรถอีกพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า ถ้าได้สติกเกอร์ไปนะคะ พี่น้อง ความขลังนั่นจะเกิดขึ้นทันทีนะคะ พี่น้องบอกว่าคายอ้อเป็นสิ่งที่มองเนี่ยบ่เห็นอีหลี คำว่าบ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เชื่ออย่าขวมอย่าไก่นี่มันใส่ได้อีหลีพี่น้อง อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อให้บอกว่าแอดเพนเห็นกับตาแล้วนะคะ พี่น้องได้คายอ้อมาติดรถ ได้เสื้อคายอ้อมาใส่นะคะ ได้รับการอวยพรจากบอสโจ กับมือกับปากพร้อมนะคะ พี่น้องท่านใดอยากได้คือแอดเพนกับไปหาบอสโจเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั่นนะคะ พี่น้องแม่นบ่ได้ไปหาว่าจะได้ไปอยู่บ้านอยู่ซอกติดรถติดล่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะขอให้คายอ้อคุ้มครองคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะบอสโจเพิ่นอวยพรว่าจังซั่นเนาะสาธุนะคะ พี่น้องให้บอกว่า ตามสโลแกนนั่นแหละพี่น้องลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะคะ พี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ